เอ้า เบิ่งครับนี่ ปลูกหญ้าว่าซั่นว่า หญ้า มันสิบ่ตายบ่
วนลงไปเขาสิถ่ายคลิปให้
เดี๋ยวกางเกงเขาก็เลอะเบิดแล้วเว้ย เออ เบิ่งปลูกหญ้า ปลูกหญ้าแนวใดเนาะนี่เนาะ
อีกจักเดือนกว่า อีก 20 มื้อได้เกี่ยว
ฮะ
ถามอาจารย์
อาจารย์โกสลินบ่แม่นลาวเลี้ยงงัวบ่
นี่แหละ
เรียนนำลาว ลาวเว้าแต่เรื่องงัวแหม
นี่แหละ นี่แหละตัวเราแล้วนี่
ไปเรียนนำเห็นเว้าแต่เรื่องงัว แค่ละเลี้ยงงัว
เอา มันขึ้นไวปานนั้นบ่
เขาว่า
อาจารย์เพิ่งเคยปลูกแม่นบ่ครับนี่ หรือว่าปลูกแล้ว
เขาปลูก แล้วนี่เราไปซื้อเขามา อ๋อ เหลือ 1,000
หญ้า 1,000
แม่น 1,000
ขายหญ้า
ขายหญ้าโลจักบาทวะอาจารย์
5 บาท
ขายหญ้าโล 5 บาท
แพงอยู่เด้
แพงกว่าเขาไปแล้ว
แม่น
ขายหญ้าโล 5 บาท ห่วย
ปลูก 29 มื้อแม่
อันนี้ปลูกไว้ให้งัวบ่ครับ
แม่นครับ
ปลูกหญ้า
เลิกวะ น้ำเลิกวะ
บ่แม่นย่ำใส่ขี้ตมแล้วมันก็สิตายบ่
บ่ นี่ละ อาจารย์เอานี่นะอาจารย์
อารมณ์เหมือนปลูกอ้อยหรือเปล่า ปลูกอ้อยปลูกมัน
ฮากมันสิเกิด
แม่น ไอ้น้ำเส้นน้ำขอมันเนี่ย
ตายแถวนั้นมีมดเด้ เขาโดนมดกัดอยู่ เบิ่ง หญ้า หญ้าพันธุ์อีหยัง ฮะ หญ้าใน
คล้ายกับแพงโกลากับ
อ๋อ หญ้าแพง
พริกแนว แต่ตัวนี้มันสิทนน้ำกว่า อยู่ในน้ำขังได้ ตะกี้ก็เนเปียหญ้าหวาน
อันนี้ทนน้ำมาติ
เนเปียหญ้าหวานกับข้านสับ ข้านเกี่ยว เกี่ยวมาแล้วก็มาสับ
มันบ่มีเม็ดหว่านบ่คือ สายพันธุ์ต้นว่าซั่นวะ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะจ้า มื้อนี้เฮามาอยู่กับพี่เล็กสายดันค่ะ เพิ่นมาซอยอาจารย์อยู่วิทยาลัยปลูกหญ้า มาซอยหอบซื่อๆ ดอกว่าเฮ็ดทรง วัยรุ่นทำทรงนะ <laughs> วัยรุ่นทำทรง อาจารย์คือบ่ขยับรถไป คือหอบไกลแท้
กิโล 5 บาท
เอาเฮ็ด
ว่าหญ้า
กิโลละ 5 บาท หญ้าใน เพิ่นว่า ปลูก 29 มื้อก็ได้เก็บเกี่ยว เพิ่นว่าหญ้าแพงกว่าข้าวอีก อ่ะ ถอดเกิบก่อนพี่น้อง บ่เหมาะเลย <laughs> โอ้ เฮ็ดหยังล่ะ ก็ลงมาสิ <laughs> นี่หอบมาไว้นี่ เดี๋ยวเราก็ย้ายลง โอ้ นี่ลักษณะลักษณะหญ้าเด้อ
เบิ่ง
นี่มันเป็นดอกๆ เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาลงขี้ตมแล้วก็เอารถยำลงโลด
สิบ่คันเลย
บ่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาหรอ
ถ่ายวิดีโอให้เพิ่นเนี่ย เพิ่นมาเฮ็ด มาลาวุธ ลาวุธมาหอบหญ้าให้งัวพร้อมเลย
เออ คืออยู่ คือคนอยู่หน่อยนึง
โล 5 บาทพุ้นเด้อ
โล 5 บาท บ้า ลอยกลับบ้าน เอาไปเฮ็ดหยังก่อน <laughs> เอาไปปลูกกินเอง
มาเบิ่งวิธีปลูกหญ้า
เพิ่นสิพาไปเบิ่งวิธีปลูกหญ้ามื้อนี้ล่ะ กองๆ ไว้แล้วก็ย้ายออก
ครับ อยู่โคกกอย เอ้ย ลูกพี่โอ อาจารย์โออยู่บ่ อ๋อ เนี่ย อันนี้นะครับ มาเบิ่ง สิปลูกหญ้า หญ้าแบบนี้มันปลูกได้อยู่บ่
ผมก็สงสัย
นี่เบิ่งครับ มาเบิ่งเขาปลูกนะ
มา
มันสิบ่ตายแดดบ่
บ่ตายแดดดอก
ปลูกใส่น้ำจังซี่ก็ขึ้น คืออึดแท้ ไป ปลูก นี่แหละครับ เบิ่งเขาปลูกมัน แล้วก็สิเอารถไถยำแม่นบ่ใหญ่ รถไถยำ มันสิบ่จมขี้ตมเบิดบ่น้อ
จมขี้ตมเลยล่ะ มันจะขึ้นดี
เอาไหนมาเรียนอาจารย์หนุ่มอยู่ไหน ที่ยังว่าอาจารย์หนุ่มบอกที่ไหนมา
บ่จ้ะ หนูเรียนระยะสั้นกับลาว โอ้ คันแล้ว
ครับ เบิ่ง ปลูกหญ้าครับนี่ เอาหญ้ามาหว่านแล้วก็คาด คาดเหยียบครับ เออ เนียนดี ไปทางใดเนาะ <laughs> โอ้ เนียนกริบเลย ตรงน้ำหลายๆ บ่ไปครับ เอาแค่ อ๋อ ไปอยู่เว้ย แต่เมื่อกี้บ่ไปนะ ปลูกหญ้าครับนี่ คาด คาดเพื่อที่ให้มันเจียกขี้ตมครับ โอ้ รถไถน้อยนี่ก็สุดยอดครับ ใช้งานได้ดีอยู่เด้ คาดถมหญ้า สิขึ้นให้บ่น้อนี่ ปลูกหญ้าแบบนี้แหม ตัวนี้ซื้อมาตั้งกิโลละ 5 บาทครับนี่ หญ้าตัวนี้ เอามาปลูกได้ส่ำนี้แล้วครับ โรยๆ แล้วก็คาดถมเลย ย่ำใส่ขี้ตมครับ แม่นถืกขี้ตมแล้วมันสิขึ้นได้บ่ล่ะ <laughs> เฮ้ย ปลา ปลา ปลาดุก ปลาค่อ ปลาค่อ มีปลานำ มาเลี้ยวเอาตรงหม่องนี้มันก็เลยกวดขี้ตมขึ้นไปครับ หายไปนำขี้ตม แหม แน่นอนครับ เอาใส่ข้างบนเลยบ่ครับ
ว่าจ้ะ
<laughs> นี่ครับ ปลูกหญ้า โปรยไปเลย งึดอยู่ครับ มันสิขึ้นได้จั่งใด <laughs> ครับ หญ้า
ป่องมัน
หม่องป่องมันแม่นบ่ครับ
ป่องมันสิแทงเป็นฮาก คือกันกับพวกหญ้าเนี่ย เพียหญ้าเนี่ย
ถ้าเอาตากแดดมันสิบ่แห้งตายบ่ <laughs> ถ้าตากแดดแห้งตายกันเด้อดิผมว่า แต่ว่าถ้ามันจมขี้ตม จมแน่บ่จมแน่นี่ น่าสิโอเคอยู่ ผมว่าหญ้าหมู่นี่แหล้วมันสิขึ้นกว่า แดดมาแล้วครับ เข้าฮ่มเฮา นี่ถ้าคาดไปแล้วมันเป็นลักษณะจั่งซี้นี่ น่าจะขึ้นนี่แบบนี้ขึ้น